สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแบงค์นะครับก็จะมีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับอ่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับ อ่าให้ดูต้นแม่ก่อนนะครับ นี่ จะมีแบ่งปันประมาณหนึ่งถาดนะครับ นี่ครับในราคาน่ารักน่ารักนะครับ นี่ครับ อ่า มาดูกันที่นะครับ อ่า ต้นนี้นะครับ ชื่อว่านายทองเหม็นนะครับ นี่ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับราราคาพิเศษสำหรับ ไม้แยกหน่อถือว่าสร้างหัวเร็วนะครับ นี่ครับ ตั้งอีกไม่ประมาณ สองสามเดือนนะครับ ก็จะได้ต้นนี้แล้วนะครับนี่ครับ ต้นนี้น้องปล่อยอยู่ที่ เอ่อ สามร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทไม้แยกหน่อนะครับ ราคาพิเศษสำหรับรายนี้นะครับต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ แล้วก็ต้นนี้ก็แบงค์ขอเท่ากันนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นใหญ่นะครับไม้แยกหน่อนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ราคาเบาๆแบงค์ก็มีแบ่งปันนะครับนี่ครับ อันนี้ต้น เล็กหน่อยนะครับ นี่ต้นเล็กนะครับ แต่เล็กไม่มากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนายทองเหม็นนะครับรีบนะครับ นี่รีบๆนะครับนายทองเหม็นนะครับ สวยมากนะครับ ต้นแม่น้องสวยมากเนาะ อ่าเดี๋ยวจะมี สีบุรีรัมย์นะครับ สีบุรีรัมย์ปล่อยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้แยกหน่อนะท่านผู้ชมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ชมดูครับ นี่ครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีสองต้นนะครับ นี่ มีสองต้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ทศกัณฐ์นะครับ น้องขออยู่สามร้อยบาทนะครับ ทศกัณฐ์นะครับสามร้อยบาทครับ ต้นโตแข็งแรงแล้วนะครับ ต้นนี้นางกิรินีเทวีนะครับกระสีแบบนี้นะครับ วันนี้ราคาพิเศษนะครับสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับ โอ้ กระสีแล้วนะครับ นางกิรินีนะครับ นี่พระพันวษานะครับ พระพันวษาปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ พระพันวษาแดงแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ ต้นนี้นารีบุรพานะครับ นี่นารีบุรพานะครับปล่อยอยู่ที่ อ่าสามร้อยบาทนะครับ นารีบุรพาป้ายแล้วนะครับ ให้ผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับ นารีบุรพาป้ายแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ อันนี้หนุมานครับ วันนี้ราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีสองใบแล้วนะครับหนุมานน้อมพระพานะครับ สวยมากนะครับ สาวสันกำแพงปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่สาวสันกำแพงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาพิเศษน่ารักนะครับเอ่อใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามนะครับสี่สามหก หกแปดสองห้านะครับ อีกครั้งนะครับศูนย์หกสาม สี่สามหก หกแปดสองห้านะครับ เดี๋ยวแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จันฉายนะจันฉายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลาไปกับภาพสวยๆนะครับ